มันสิมาเล่นโบข่อยห้าเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาที่หลังมาเรียนยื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 นก็ได้อย่าไปใส่ได้
ยังเนี่ย ลงทางไหน โอ้ นะครับตามมา
ถือกระตาไว้
เดี๋ยวพาไปหาน้อง
อ๋อว่าอ่อนเนาะ
เปิดไฟยังไงเนี่ย
อุ๋งอิง
เปิดไฟ
เปิดไฟเปิดทำไมกรรมการก็บอกว่าเขาได้เก็บบัตร
เอาเซลา
ลูกค้าพอดีไม่มีพี่น้องที่ว่าออก
มีคนบอกว่าให้ให้ถ่ายน้องแบบเยอะๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมพื้นที่ข้างในสักครู่หนึ่งก่อนพี่น้องลูกสาวก็จังเสียออกมาใหม่
ภาษา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาของมาเนี่ย
สมสมมติว่าว่าหันเขาได้เห็นอย่างนั้น
ผมมันผมมันผมท่านเห็นอย่างเรื่องกล้องกล้อง
เอาไปก่อนเอาไปไปก่อน
เออ
เอามือนี้ไปเยี่ยม
ขออนุญาตสักครู่หนึ่งครับขอความ
ไม่เจอเลยอ่ะ
ที่แม่ได้บัตรสองร้อยบาทสองร้อยบาทได้สบู่สมุนไพรอิงอ่อนหกก้อนนะครับฝากไปแล้วเหมือนกันเหมือนเลยเด้ ปกติวันนี้เอามาเท่าไหร่วันนี้เอามาแค่ร้อยชุดได้ร้อยท่านเท่านั้นนี้แม่ครับกับสบู่สมุนไพรดีๆสบู่สมุนไพรหอมๆขอความร่วมมือเอาลูกสาวเขาไปรีอยู่ทางหน้าแล้วก่อนเพิ่น
เดี๋ยวพยศ
สฮะ
พยศเพื่อผู้ใดเอาสบู่ไปเอาขึ้นมาสะก่อนจังแจกไม่สักอย่าง
บอกอันนั้นแจกเลยว่าเป็นอย่างเอออันนั้นแจกเลยเอาขอความร่วมมือสักครู่หนึ่งอีแม่น้องขอความร่วมมือสักครู่หนึ่งทางการผู้จัดงานบอกว่า
ที่ เออ
ข่อยว่าท่านได้เคลียร์คนเขาจะปล่อยอุ้งอิงออกจังใดพะนะ
โอ้ยเขาก็ธรรมดาละเฮ็ดเฮ็ดไปตามหน้าที่
ฮะ
เออ
เออนี่แหละก็ยังว่าอุ้งอิงไปรีสักวันแต่เด้เอออ่ะเพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์สาวน้อยเข้าข้างในก่อนบัดนี้เขาเพื่อที่ได้เคลียร์กันตัว
ฝากช่องยูทูบใหม่นะนี่
ทีมงาน
เอาเข้ามาเข้ามาทีมงานสาวน้อยเข้ามาทีมงานยูทูบเบอร์เข้ามา
แม่นาย แม่นายพักกันลูกไปซื้อบัตรสะก่อนแม่นาย
บ่ซื้อไว้ท่านประธานประธานย่างเก็บเอาอยู่นี่เลยเลยครับท่านว่า
เปียวเอกราชลำเพลิน Official นะคะ
นั่งอยู่ก็บอกท่านประธานย่างเก็บเอาเลย
อันเพิ่นมายางเก็บให้
แต่ว่าอยากให้ออกไปเบอร์เป็นอย่างจังหวะสันวดี
เพราะว่า เพิ่นจะได้
สบู่สมุนไพรอิงออนนี่ ก้อนละเออออกไปเลยแม่ออกไปเลยพอยังอยากให้ได้สบู่สมุนไพร
สามก้อน
หัวก้อน
หกก้อนเพิ่นเดียว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเล่นอย่าเฝ้าเล่น อย่าเฝ้าเล่นนะอย่าเฝ้าเล่นสมมติว่าท่านได้เกิดที่ยังขึ้นจะได้เลย
เออ สมมติว่าเปิดเทปไปซื่อ
สมมติว่าเปิดเทปไปซื้อๆตอนนี้สีเขียวพี่น้องออกข้างนอกสักก้อนจะได้สมมติว่าอุ้งอิงว่าท่านออก
ๆเออ
เออเอาขอความร่วมมือสักก้อนนะครับ
เพิ่นติเพิ่นติขายบัตรบัตรนี้แม่นาย
เออ เพิ่นสิเพิ่นสิขายบัตรเสด็จเพิ่นได้ขายบัตรเสด็จเลยนี่
ไป โปรโมชั่นพิเศษของสบู่สมุนไพรอีออน
แมน
หกก้อนจักบาทพออยู่
หกก้อนสองร้อยบาทปกติสองร้อยสี่สิบเด้
สองร้อยยี่สิบ
บัตรเข้างานอีกบัตรเข้างานอีกร้อยยี่สิบ
บาทเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง
บัตรที่นี่พี่น้องซื้อเขามาแค่แปดสิบบาทสบู่สมุนไพร
ซ้ำได้
ใส่ปีหกเจ็ดนี่เลย
ซ้ำ
เออเอาขอความร่วมมือจะน้อยนะครับงานนี้เป็นงานของชมรมอาสาพัฒนาชุมชน
ซ้ำได้ซื่อๆได้
คันที่ว่า ฮะ ตอนเราบอกว่าไม่ได้เลยครับสมมติเราอุ้งอิงว่าท่านออกครับ
ไป
สมมติเราอุ้งอิงว่าท่านออกพี่น้องออกไปก่อนนะครับพี่น้องออกไปก่อนสมมติเราอุ้งอิงว่าท่านออก เออ อุ้งอิงอย่าเฝ้าออกนะลูกอย่าเฝ้าออกเข้าสมมติเราเข้ามาท่านได้ออกมา
ยางบ่ได้ ผู้ใด เออ
เออ
เอา
อ่ะอีแม่ขอบคุณนะ
บัดนี้ บัดนี้ผู้ใดยางบ่ได้หรือว่าปวดขาแจ้งความประสงค์ให้เจ้าพนักงาน
เออคันคันผู้ใดปวดขาเป็นโรคเกาเบาหวานแจ้งความประสงค์
แม่น
ท่านประธานย่างมาหอดหมอกเลยงานมา
เพิ่นเสียเพิ่นเสีย
ถือตาประทับมาพร้อมถือตาประทับขันผู้เฒ่าย่างยากเอาตาประทับมาเลยนี่จังไอ้แม่แล้วย่างยาก
เพิ่นเสียแนวแปลงใส่แขนให้
เออเดี๋ยวเคลียร์ทั้งนอกง่ายแอบตามมา เออสาว นะ
ฉี่กับอุจจาระอันเดียวกันบ่พอ
แล้วว่าอย่าบอกไปแล้วคอยปวดฉี่เลยเขาเรียกว่าบอกอย่าบอกไผ
ขนาดพ่อให้บอกไปแต่ว่าเจ้าของบอกมูก่อน อาจารย์ทิน
อาจารย์ทินปวดฉี่
พ่อทิน เราเราเราเนี่ยมันธรรมดาที่อาจารย์ทิน
จังเออเป็นยังไง
โอ้ยอยู่โดนกมู
เอา
สาวหน่อย
ว่าสวดได้นี่
เออป้าโสด
เป็นบ่าวโสดกับเป็นผู้บ่าว
เป็นพ้นเจ้าทรัพย์พ่อ
แมนจะได้มาสั่น
เอา ประเภทว่าคนเจ้าทรัพย์บ่ได้มาเรื่องอื่นดิ
เป็นแบบไหน
เราใส่เงินประหยัด ว่ามันเป็นเบาโสด
ประหยัดแบบไหน
กินหยังกันแล้ว
เออ
เออ วิ่งหาเงินได้หลายๆอยู่ในบัญชีเต็มเลยผู้สาวนี่มีแต่ผมงามๆมามาเรา
เรามักบ่ปะเนี่ย
บ่มาเพราะว่าเราบอกเราอยู่ผู้เดียวเราว่าเรามีความสุข
แมนบ่
เออบ่คือผู้ละคนเด้
ผู้ใดล่ะ
เอาผู้ยืนเมาอยู่ใกล้ๆเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ผู้นี้เห็นมาดิ
แม่นผู้ ผู้ มาแต่ใส่อีก อ่ะพี่น้องแม่ใหญ่
อย่าลืมอย่าลืมสบู่สมุนไพรมาท่านแล้ว
ไปอย่าลืมไปเยี่ยมส้มเต้นผู้สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อบัตรซะก่อนนะครับซื้อบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วถือบัตรนะครับไปเดให้กับทาง
อ๋อ
บุตรงานของเฮาเบิง
อ๋อ
ไม่ยัง
ซุ่มอยู่นี่ปวดขาเบิดติ เลยย่างไปบ่ได้นะคิดว่าจะมีแต่ซุ่มปวดขาซะเด้
ผู้เฒ่า โอ้ยอันเพิ่นว่าเพิ่นได้เขามาแล้วก็อย่าให้แม่ย่างโง่ออกไปอีกเท่าละให้เพิ่นมาเก็บเอาน้ำแม่สะดอกว่าซั่น
ไม่ยัง
โอ้ขี้คร้าน อ๋อ
เออ
แล้ว
อันเจ้าหน้าที่
ล้อเล่งล้อเล่งล้อเล่ง
พูดก็จะบ่ปวดน้ำที่บัดนี้
เออ
ปวด
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเขามาสักวันจะสิปล่อยอุ๋งอิ๋งไหมเออตอนนี้อุ๋งอิ๋งสมมติว่าอุ๋งอิ๋งมาท่านได้ออก
แม่เจ้ากินข้าวแลกไปแม่เจ้าคือมาตาเล่นแท้
กูใจก็ได้ถามว่ากินขอแรก
ไปถามว่าแม่เจ้าได้สบู่สมุนไพรไปได้แล้วสบู่เหมือนแล้วเพราะว่าเหมือนอยู่ทั้งหน้าเหมือนอยู่เฮียน
อุ้ยมึง
ตอนนี้เหมือนอยู่เฮียนเหมือนก้อนไหนบ้านี่
มึงไงมึงไง
ก้อนแกงนี่แหละ
เราอยากเขาบ่เสียเราหนวดหายเบิ่งบ่
แม่อย่าใส่ไหลเด้อเด้อ
เป็นยังไง
มันบ่ดีต่อสุขภาพร่างกายปานใดเด้อยานวด
มันคือว่าดี
เอาผู้เฒ่านะคันบอกปวดตรงไหนปึ๊บนวดแล้วมันเศร้าปวดโดนมันขึ้นมาปวดอีกคือเรา
ใส่ไปใส่มากดิแพ้ไต
เออนี่มันมีสารอย่างก่อนละเออนะยาปฏิชีวิตแต่นั้นนาย
โอ้ยมันมึงจะว่าก็ว่าบ่เป็น
โอ้เนาะเขาเป็นอะไร
เดี๋ยวทีอ่ะมื้อนี้เป็นงานอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งจิตอาสาที่เป็นพัฒนาชุมชนนี่บ่มีเงินเดือนเลยพี่น้องเด้อ
มีเงินเดือน
บ่มีเงินเดือนนะครับ
ใจล้วน
แม้นหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านจะมีสองคนมีมีสองหรือสามคนนี่นะครับผู้หญิงผู้ชายเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน หลังจากนั้นก็จะส่งเป็นตัวแทนตำบลเอ่อตำบลก็จะส่งไปไส้ยิ่งไปเป็นตัวแทนของอำเภอ
โอ้
อำเภอก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอไปเป็นตัวแทนของจังหวัดนะครับ
ๆจากนั้นก็ส่งขึ้นมาเป็นตัวแทนของตำบลไม่อีกแบบ
เนี่ยตำบลไหน
เพราะฉะนั้นมันก็พอหยุด
เอาพยุทธพยุทธแบบที่รอนุสามไปอีกไทยลูก คืออย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความร่วมมือครับให้การสนับสนุนกับกลุ่มงานเรานี้
ใช่
ประโยชน์
เป็นงานจิตอาสาครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้านายเอ่ยต้องไปนะครับเป็นอย่างไรเป็นบอกง่ายๆว่าเป็นแขนเป็นขาเป็นแขนเป็นขากับพัฒนาชุมชนหลายคนหลายคนว่าเอ๊ะงานพัฒนาชุมชนงานอาสาคืออย่างเป็นตัวแทนนะครับถ้าพี่น้องเป็นกลุ่มอาชีพนั่นละ
บอก
เออ
ถือสาย
เอ้ามีกลุ่ม